ปี 2025 แล้วทุกคนมีเครื่องมือในการทำเงินบนโลกออนไลน์หรือยังครับ ปีนี้คุณไม่ควรพลาดกับระบบ AI นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำคือ AI Affiliate License มันเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะรู้จักไปทำความรู้จัก bigbot AI ซึ่งเป็น AI ของคนไทยนะทุกคน นอกจากระบบแชทที่รู้จักแล้วนะครับ มันมีระบบการสร้างรูปสร้างภาพสร้างวิดีโอนะครับ คิดคอนเทนต์คิดคำโฆษณาทำงานให้คุณทุกอย่างประหนึ่งเลขาเลยทีเดียว แต่เราใช้ AI ในการทำงานมันสะดวกมากๆครับที่นี่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคอร์สเรียนสำหรับคนที่อยากจะเป็นมือโปรนะฮะ เรามีคอร์สเรียนเนี่ย5คอร์สเรียน 53 บทเรียนเกี่ยวกับ AI ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อคุณเรียนแล้วเนี่ยคุณสามารถลงมือแล้วก็ต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ และในระบบ bigbot เองก็เตรียมเครื่องมือให้คุณแล้ว เรียกว่าบริการ AI คุณเรียนแล้วคุณใช้งานได้ทันที นอกจากนี้นะฮะยังมีระบบร้านค้าอีกเรียกว่า bigbot Pay ครับ สมาชิก Member ทุกคนนะฮะสามารถที่จะเดินทางทั่วไทยเจอร้านค้าพันธมิตรของ bigbot ช็อปได้คืน 2%แนะนำเพื่อนได้คืน 1%นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้อยู่ในระบบ bigbot เลยบอกว่ามันเป็น AI ที่แบบดีมากๆ มันไม่ได้มีแค่ช่องทางเดียวใช่ไหมฮะทีนี้ตัว AI Affiliate License เนี่ยมันเป็นยังไง ทั้งหมดทั้งสิ้นที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส 53 บทเรียนครับเครื่องมือ AI ที่พรั่งพร้อมบริบูรณ์ และก็ทำได้ดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีระบบ bigbot Pay นะครับระบบ bigshop ร้านค้าทั่วทั่วไทยแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นแหละครับคือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเข้ามาใช้นะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่นะครับใช้ license นะครับใครอยากเป็น Affiliate ก็สามารถมี license กับบริษัทบริษัทมอบ license ให้เขาก็มีค่าคอมมิชชั่นให้กับคุณนะครับวิธีการไม่ยากเลยฮะเราจะมี Code โปรโมชั่นแบบนี้ แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ สามารถที่จะลงทะเบียนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามา เพื่อนๆก็จะกลายเป็น community ของเรายาวไปเลยฮะทุกคน และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจในระบบ license เพื่อนๆสมัคร license ได้เราก็จะมีรายได้และที่สำคัญรายได้เนี่ย6หลักต่อเดือนนะครับ